สวัสดีค่ะ ลูบี้นะคะ ที่ปรึกษาการขายจาก ฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ กัลปพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะ ลูบี้จะพามาชมเจ้าตัวนี้เลยกับ Next Gen Ranger DBL Sport หก AT ค่ะ ราคาเพียงแค่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยแต่งหล่ออะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะที่แต่งหล่อกันมาเห็นได้ชัดเลย เอฟ โอ อาร์ ดี ขนาดใหญ่นะคะ กระจังหน้ารูปแบบใหม่มาพร้อมกับไฟ สาม จุดค่ะ ที่สำคัญนะคะยังเพิ่มความเท่เข้าไปนะคะด้วยสกูฟิตลายม้าเร็วนั่นเองนะคะ และยังมีข้อไฟหน้าด้านหน้าด้วยนะคะที่ตีกรอบให้ความดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกเหนือจากนี้ทางด้านข้างนี่เลยค่ะ แหมไม่พูดถึงไม่ได้กับซุ้มล้อแบบหมุดนะคะ ที่เหมาะมากๆเลยสำหรับสายออฟโรดนะคะ และยังมาพร้อมกับนี่เลยนะเป็นล้อแม็ก Oasis นะคะ ขนาด สิบแปด ค่ะ กับยาง Monster AT สอง นั่นเองนะคะ ใครที่เป็นสายออฟโรดใครที่ชอบลุยนะคะ แล้วก็เป็นสายแบบขับนิ่มๆ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะเขายังมาพร้อมกับลายสติกเกอร์นะคะ ที่ทำให้ดูลุยมากยิ่งขึ้นนี่เลย R A N G E R Ranger ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ พร้อมลุยป่าจริงๆค่ะ และยังไม่พอเพียงเท่านี้นะสายออฟโรดของเรานะคะ ด้านหลังค่ะ ยังมี roll bar แบบออฟโรดสี่คูณสี่อีกด้วย โอ้โห เห็นแล้วนะคะ ดูดุดันมากๆเลยทีเดียวนะคะ แข็งแรงค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถลุยไปได้ทุกที่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านท้ายค่ะ เราจะมีข้อไฟท้ายให้นะคะ เพื่อตีกรอบไฟให้ชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ และยังมาพร้อมกับฝาครอบท้ายกระบะ F O R D ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะสำหรับเจ้าตัวสปอร์ตนี้นะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงค่ะแหมผู้หญิงอย่างเรานะคะ เข้าป่าไปก็สามารถที่จะยกได้แบบง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะว่าสำหรับคันนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง หรือว่าผู้ชายก็สามารถใช้ได้นะคะหากคุณเป็นสายลุยและอยากเท่แบบนี้ต้องที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจนะคะสำหรับ Next Gen Ranger DBL Sport คันนี้นะคะ แต่งหล่อๆ สวยๆ แบบนี้ค่ะ ราคาเพียงแค่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ก็สามารถมาเจอกับลูบี้ได้ทางบริษัทด้านล่างนี้นะคะ กับ ฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ กัลปพฤกษ์แล้วเจอกันค่ะ